ประกายแสงสีเหลืองแห่ง Summoners War มีอยู่จริง Ciri ลมนะฮะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าตัวนี้เป็นยังไงนะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ 2noobs Summoners Cast นะครับ ก็วันนี้เราอยู่กันกับรีวิวของ Ciri ลมนะครับ เพิ่งเปิดมาได้สดๆร้อนๆเลยนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ขอรบกวนเพื่อนๆนะฮะคนละ1ไลค์นะครับผมแล้วก็กด1 Subscribe นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดอัปเดตของ Summoners War ใหม่แล้วก็พวกรีวิว monster ต่างๆด้วยนะครับ เอาละครับ หลังจากที่เพื่อนๆกดกันแล้วนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวเจ้าตัว Ciri ลมกันเลยนะครับ ก็นี่นะครับ Ciri ลมนะครับผมก็เป็น monster ธาตุลมนะสาย Attack นะครับ เข้ามาในช่วงของSummoners War Collaboration กับ The Witcher 3 Wild Hunt นั่นเองนะครับก็เป็น monster สาย Attack นะครับ HP อยู่ที่ 1215 HP พอใช้ได้นะครับ Attack 878 Attack ค่อนข้างสูงใช้ได้ทีเดียวนะครับ Defense 3ตามสายเลย 582 นะครับ แล้วก็ Speed อยู่ที่ 106 นะ ตระกูล Ciri ก็จะเป็นตระกูลที่มีความมี speed ต้นที่ค่อนข้างสูงอยู่แล้วด้วยนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาดูที่ความสามารถของ Ciri กันนะฮะด้วยความที่เป็นตัวที่เป็นสาย Attack นะ ตัวนี้ก็มีความสามารถที่เกี่ยวข้องกับการเพิ่มพลังโจมตีตาม Attack Speed ด้วยอยู่หลาย skill นะครับ ก็อันนี้นะครับผมสำหรับ ตัว Leader Skill ก็จะเป็นการเพิ่มความแม่นยำใน Guild Content นะอันนี้ผมยังไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับส่วนตัวนะ แล้วก็นี่ skill ท่า3นะครับชื่อ Teleportation Slash นะครับท่านี้เป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมดนะครับ2ครั้งนะโดยแต่ละครั้งเนี่ยก็มีโอกาสทำให้ศัตรูเนี่ยติด debuff slow ด้วย2 turn นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าศัตรูเนี่ยโดน debuff slow ไปแล้วหรือไม่โดนก็ตาม แล้วก็มี attack speed ที่ต่ำกว่าเจ้า Ciri เองนะครับ Ciri ก็จะได้ attack bar คืนกลับมา 35%นะครับนั่นหมายถึงว่าถ้าฝั่งศัตรูเนี่ยมีแค่ 3 ตัวเนี่ยนะครับแล้วก็ความเร็วของ Ciri สูงกว่าเนี่ยก็แน่นอนแล้วว่า Ciri ก็จะได้ turn ต่ออีก turn หนึ่งอย่างแน่นอนนะครับท่านี้ cooldown อยู่ที่4 turn นะครับ damage บวก 20%หลังจากอัพแล้วนะครับท่านี้ charge attack นะครับเจ้าตัว Ciri เนี่ยก็จะมีท่าที่เป็นท่าทะลุ defense นะครับแต่ว่าท่าทะลุ defense อันนี้ก็จะดูที่ความต่างของ speed ของตนเองนะครับกับ speed ของศัตรูด้วย ยิ่ง speed ของตัวเองห่างจากศัตรูมากเนี่ยก็จะยิ่งทำให้ damage ตรงนี้เพิ่มขึ้นมากไปด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เลยออกมาเป็นบังคับโดยไกลๆว่าเจ้าตัว Ciri เนี่ยก็จะเป็นตัวที่จะต้องมี attack speed ที่สูง ถ้าได้รับการสนับสนุนด้วย buff attack ก็จะ buff speed นะครับ ก็จะทำให้ตัว speed ของ Ciri เนี่ยมากขึ้นเมื่อไปเทียบกับศัตรูนะครับ อันนี้ก็เทียบ speed กันเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าศัตรูได้ buff speed เนี่ย damage ของท่านี้ก็จะลดลงด้วยเช่นกันประมาณนี้นะครับ ก็ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังกันด้วยท่าที่1นะครับท่านี้ก็จากที่ผ่านมาในการรีวิวตระกูล Ciri มา2ตระกูล2ตัวละนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าท่านี้เป็นท่าที่แรงมาก แล้วก็เป็นท่าที่โจมตีตาม attack speed ด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยติด glancing หรือว่าตีวืดได้ด้วยนะฮะอันนี้ก็จะ activation บวกเข้าไปอีก 10 20 20%นะครับก็เป็น 50%โอกาสในการตีติดglancing ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ rune ที่ใช้นะครับก็คงจะต้องเน้นแบบเร็วที่สุดนะ เดี๋ยววันนี้เราทำมา 2 สายก็แล้วกัน ตัวนี้แบบว่าพอไปเล่นใน RTA ก็แบบอยากจะลองเล่นในรูปแบบที่เอาไว้หลอกลวงศัตรูดูบ้างอะไรแบบนี้นะครับสำหรับ Ciri นะแต่ว่าเดี๋ยวอันนี้ใน PVE นะครับหรือใน Arena เดี๋ยวเรามาดูในรูปแบบของ Damage แล้วก็เป็นตัวความเร็วสูงสุดนะครับ แล้วก็นี่ครับผมก็ตัวที่เป็น Artifact ก็จะเน้นการโจมตีนะครับผมการโจมตีแบบเป้าเดียวนะ แล้วก็ skill 3มี accuracy เล็กน้อยนะครับแล้วก็นี่ครับ Y Artifact นะก็ทาง Wind Artifact ด้านซ้ายก็จะเน้นการโจมตีแบบเป็นเป้าเดียวนะครับ แล้วก็มี multi hit สักเล็กน้อยนะอันนี้ก็ทำเป็น damage ลองเอามาเล่นทีมรุกใน arena กันนะครับ ตัวนี้ก็บทบาทสำคัญที่แบบผมเอาไปลองใช้เนี่ยก็คงเป็นพวก arena นะครับ อันนี้นะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวเราไปสู้กับทีมของฝั่งศัตรูดูซิเอาปุ๊บนี่ฮะ แล้วก็เอา Ciri ใส่เข้าไป เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่า damage จะมากหรือน้อยเท่าไหร่นะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยเจ้าตัว Ciri ที่ทำมาเนี่ยนะครับ มันจะเป็นตัวที่มันต้องทำ crit rate กับ crit damage ด้วยถ้าจะเอาแรงจริงๆนะ มันต้องทำ2 stat นี้ด้วย แล้วมันต้องทำ speed ด้วยเนี่ย ต้องทำ attack speed crit rate crit damage ซึ่งไอ้เจ้าตัว crit rate กับ crit damage 2อันนี้จะเป็นตัวที่ค่อนข้างทำยากด้วยนะ เวลาที่แบบเราจะทำ stat ออกมานะครับ เนี่ยแต่เราลองเอามาเล่นกันดูว่าเป็นยังไงนะสำหรับ Ciri ที่ทำเป็น damage นะครับ ยิ่งได้ buff speed ยิ่งดีอย่างเงี้ยแล้วก็ มันจะเป็นตัวที่เงื่อนไขค่อนข้างจะเยอะด้วยนะ เงื่อนไขค่อนข้างจะเยอะนี่คือ หมายถึงว่ามันจะต้องแบบเอ้ยมีเรื่องราวเกี่ยวกับการเพิ่ม attack speed นู่นนี่นั่นหรืออะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ เรายิงท่า3ก่อนได้เลย แล้วก็เดี๋ยว เราจะได้ตามอีกทีหนึ่งทีหลังนะครับ เนี่ยก็คือทำให้ติด debuff slow ใช่ไหมครับ แล้วเดี๋ยว Ciri ก็จะตามมาอีกรอบหนึ่งได้นะครับ เนี่ยฮะแล้วก็สาดป้ายนี่ครับ Ciri ก็อยากจะได้จังหวะอีกทีหนึ่งถ้า attack speed เร็วกว่านะก็จะสามารถแทงทะลุแบบนี้ได้เลยนะครับ ตู้มเห็นไหมฮะ41,000นะครับ ก็จะถือว่าแรงอยู่ในระดับหนึ่งนะสำหรับ Ciri นะครับ ปึ้มนี่แล้วก็เนี่ย Ciri จะสามารถใช้ skill ท่าที่ 1 เป็นท่าฟันนี้นะ เนี่ยฮะก็จะเพิ่มความรุนแรงด้วยยิ่งมี buff speed นะของท่านี้ก็จะยิ่งแรงขึ้นไปอีกด้วยนะครับเดี๋ยวเราลองมาแทงศัตรูที่ช้ากว่าเรานะเนี่ยฮะปึ๊บ แทงเข้าไปอันนี้ก็แทงวาน้ำนะอันนี้แบบแทงแบบ แทงแบบที่ทำ damage pure ๆเลยนะครับไม่มี buff ต่างๆนะก็14,000ก็ไม่ได้ถือว่าแย่มากนักนะครับทางนี้ถ่าย slow ได้หรือเปล่าปุ๊บ teleportation slash นะครับใส่ slow เข้าไป เห็นไหม attack bar ก็จะขึ้นมาอย่างรวดเร็วเลยทีเดียวนะครับจิ้มอันนี้หน่อยซิปึ้ง ทะลุ defense ได้นะครับขอแค่เร็วกว่าก็พอแล้วประมาณนี้นะ นี่ครับ Ciri ก็ถือว่าใช้ใน arena ได้ไหมก็ถือว่าพอใช้ได้นะแต่ผมก็ยังมองว่ามีหลายตัวที่มัน ค่อนข้างจะ <laughs> ใช้ในตำแหน่งนี้ได้ดีกว่า Ciri ในหลาย ๆ ตัวนะแต่เราลองดูกันอีกสักอันหนึ่งก็แล้วกันนะครับอันนี้ก็จริงจังขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะปึ๊บ นี่ฮะมากดท่า3ก่อนอันนี้ก็จะทำให้ศัตรูติด slow ได้ด้วยนะปึ้งปึ้ง อันนี้ Ciri ก็ต้องรอ turn ต่อไปนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเจ้าฮอรัสมืดจะมาแล้วนะปึ้งนี่ฮะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะ บอกกันก็คือ Ciri เนี่ยก็จะเป็นตัวที่แบบค่อนข้างจะใช้เรื่องเกี่ยวกับ Attack Speed ที่เยอะด้วยใช่ไหมการที่ Ciri เนี่ยติด slow ปุ๊บเนี่ยมันทำให้ damage ทุกอย่างในภาพรวมมันแบบมันพังทลายลงมาแล้วได้เลยนะครับ เนี่ยฮะอันนี้ก็อาจจะยังดูแรงอยู่แต่ว่าจริงๆแล้วคือใน World Arena หรืออะไรอย่างเงี้ยdebuff slow เนี่ยส่งผลกับ Ciri มากๆเลยนะ Ciri ทุกๆธาตุเลยนะครับ แชปเอตายกระโดดลงมาปึ้มนี่ฮะ เนี่ยก็ damage เหมือนจะดีdamage เหมือนจะพอได้แต่ว่า stat ขนาดนี้ก็เรียกได้ว่ามันต้องทำค่อนข้างจะหลาย stat มากอยู่เหมือนกันด้วยนะ อันนี้แบบว่าเอาแบบไม่ได้อวยมากนะครับ <laughs> จากที่ปั้น Ciri มา ในทุกตระกูลเลยนะ จึ๊บเอื้อ ตึบตึบตึมโอ้ยดุเดือดเลือดพล่าน ลด ATB สิอันนี้ได้ฮิวมานะครับ แต่ถ้าเราเร็วกว่าอย่างเงี้ยเราก็มีโอกาสในการจิ้มได้เยอะอยู่นะครับอย่างนี้เลยแล้วก็เราก็ buff ขึ้นมาอย่างนี้นะครับพิว จึบจึบ ตายแล้ว นี่ฮะเสร็จพี่ดอมนะเดี๋ยวเรามาลองดูใน World Arena กันบ้างนะก็ World Arena อยากจะเอาเจ้าตัว Ciri ลมเนี่ยมานำเสนอในรูปแบบที่แตกต่างสักนิดนึงนะด้วยความที่Swift อย่างเดียว กับ crit rate crit dam อย่างเดียวเนี่ยของ Ciri เนี่ยใน World Arena เนี่ยมันอาจจะไม่พอคือความหมายของเขาว่าไม่พอเนี่ยคือตัวเนี้ยมันต้องทำเยอะมากเลยนะมันต้องทำทั้ง crit rate crit damage speed attack ด้วยเนี่ยคือทำ speed ทำถ้าเกิดว่าเราทำ stat เพื่อที่จะเน้นจุดเด่นของมันทั้งหมดออกมาเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเราจะเอาไปเล่นในหลาย ๆ เกมเนี่ยได้ค่อนข้างยากมาก ๆ เลยนะครับ คือหนึ่งแล้วเนี่ยแน่นอนเลย speed ต้นขนาดนี้ก็จริงแต่ว่าการที่ทำ stat ให้แบบออกเร็วที่สุดอย่างเงี้ยแล้วมี crit แล้วมีแบบ crit rate กับ crit damage กับ attack ที่ไม่เหมาะสมเนี่ยก็ไม่ค่อยดูจะไม่ค่อย work สักเท่าไหร่นะฮะก็เลยทำเป็นรูปแบบของการที่เอามาหลอกลวงศัตรูดูเป็น stun กับ will นะครับก็จะเป็น stun ที่มีความเร็วระดับหนึ่งแล้วเราก็จะหวังผลจากการที่แบบใช้ท่า3ไปทำให้ศัตรูติด slow แล้วค่อยหาจังหวะในการกลับมาใช้พวก charge attack ต่างๆนะ stat ที่เน้นก็เปลี่ยนไปเลยนะครับก็คือเปลี่ยนไปเป็น HP attack attack ก็พอมีบ้างนะครับแล้วก็มีตัวที่เป็น speed มาหน่อยหนึ่งแล้วก็ crit rate นะครับซึ่งสายนี้เราจะไม่เน้น crit damage เลยประมาณนี้นะครับอันนี้ก็สิ่งที่ทำนะ rune ที่ใช้ก็จะเปลี่ยนเป็นเนี่ยฮะกลายเป็น crit rate ช่องที่ 4 ไปเลยประมาณนี้ อันนี้คือเป็นการทดลอง test drive แล้วก็ทำให้ตัว Ciri ลมเนี่ยมันลองทำในตำแหน่งที่มัน ไม่ได้เป็นตำแหน่งปกติของมันนะต้องบอกอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูเกมที่เราเอามาเล่นกันนะครับ อันนี้ก็เล่นกับแดบบาดอนนะแต่ว่าต้องบอกว่าผลในการเล่นก็อาจจะไม่ค่อยสวยนัก แต่ว่าอันนี้ก็คือจะเอามาเป็นรูปแบบ ของทีมที่พอเราเอามาเล่นแล้วว่ามันรูปของเกมจะออกมายังไงนะครับ เนี่ยฮะอันนี้ก็ใช้ Ciri ลมอ่ะ Ciri ลมก็ไปได้กับพวกตัวลบต่างๆนะครับ เนี่ยนี่ผมก็ <laughs> เอาไอ้เจ้าตัวนี้มาเลยนะเอาพี่เวโรมาเลยนะครับเดี๋ยวมาดูท่า3กันนะครับเนี่ย teleportation slash นะครับ เห็นไหมนะ Ciri ก็พร้อมที่จะได้ turn ต่อแต่อันนี้ติดแพนด้าแสงด้วยนะ นี่ครับแล้วก็ charge attack แทงโป้งเข้าไปปั้งใช่ไหมนี่ติด stun ได้ด้วยเห็นไหมฮะก็จะทำจังหวะของเกมได้ในรูปแบบที่แตกต่างออกไปนะแต่อันนี้ก็คือว่าให้เพื่อนๆลองเอาไปต่อยอดดูนะครับคือไม่จำเป็นต้องทำแบบที่ผมทำนะก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้คือแบบว่าเรามาดูกันว่าถ้ามันเป็น stun แล้วเนี่ยมันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนยังไงนะครับ แพนด้ากลับมานะปึ๊บนี่ครับก็เรา attack bar มานะครับ impel กันนะ ฮาโดเคนนี่ก็ริวก็ <laughs> ได้เอ็กซอนทั้งเยอะนะเนี่ยครับแล้วก็ฟันก็ไปเห็นไหมท่าหนึ่งก็ถือว่าแรงอยู่นะสำหรับ Ciri ลมนะครับ ก็ถือว่าพอใช้งานได้ในการทำ damage ต่างๆทำให้ศัตรูติด slow อะไรอย่างเงี้ย ก็คิดว่ามีตัวที่เล่นกับ Ciri ได้เนี่ยค่อนข้างจะหลายตัวอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับ นี่ก็ <coughs> มีหลายตัวเลยนะครับ เรียนนี้เล่นกับลาดิโลนะนี่เล่นกับคุณจอห์นวีเดี๋ยวลองดูอันนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยเราแบบเราอยากลองเล่นดูนะเราก็เอา Ciri มาลองเล่นดูนะครับ นี่ฮะลองเอามาเล่นแบบยืนคู่กันเลยน้ำกับลมนะมาช่วยกันครับมาถือว่ามาช่วยกันนะครับ ปึ๊บนี่มาท้า3สิชาร์จก่อนนะแทงเห็นไหมนี่แทงทะลุปึ้ง 7,000 damage ที่ทำเป็นแทงกับ stat เท่านี้ก็ไม่ถือว่าแย่แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะสำหรับ Ciri ลมนะ Ciri ลมก็เนี่ยครับก็โดนเอ็มไบซันไฟเล่นงานได้ง่ายด้วยนะอันนี้แบบบอกได้เลยว่าตอนแรกที่ผม draft อันนี้มาผมก็ไม่รู้ว่าจะเจอแบบนี้เหมือนกันแต่แบบคือพอมาเจอไบซันเอ็มไบซันไฟแล้วเนี่ยโอ้โหแบบได้เรื่องมากเลยนะครับทั้ง slow เนี่ยทั้ง provoke ทำจังหวะได้ยากมากเลยนะครับ เนี่ยก็จะทำให้เกมมันค่อนข้างลำบากสักนิดหนึ่งนะ เดี๋ยวลองดูอันนี้ซิอันนี้ก็น่าสนใจอันนี้ก็น่าสนใจนะ นี่ฮะ อย่างที่คุณโจ๊กเล่นอันนี้นะครับ โจ๊ก786 974 <laughs> นะเนี่ยอันนี้ก็คือว่าเป็น combo ที่น่าสนใจอยู่นะครับ ปึ้งโดนต่อยก่อนเล่นไหมตึบตึบตึบลบมาทางฝั่งนี้ก็จะได้ก่อนละนะครับ buff เปี้ยงขึ้นมาอันนี้ได้ครบเลยนะฮะ Attack Speed buff ครบ อันนี้เล่นกับซาก้าก็ได้นะ Ciri มาแล้วนะครับเนี่ยอันนี้เล่นได้ดีนะ เนี่ยอันนี้เล่นได้ค่อนข้างดีทีเดียว combo ก็จะออกมาในรูปแบบเนี่ยชาร์จต่อปึ้งก็จะเก็บได้1เป้า slow ได้นะศัตรูก็จะค่อนข้างจะปั่นป่วนมากในระดับหนึ่งทีเดียวนะครับ เนี่ยปึ๊บผู้กันน้ำนะเนี่ยถือว่าทำได้ดีนะครับ ก็นี่ครับลองเอาการเล่น Ciri แบบทดสอบครั้งแรกมาให้รับชมกันนะครับก็ โดยรวมแล้วก็คิดว่า Ciri เนี่ยก็ยังเป็นตัวที่แบบตำแหน่งที่คิดว่าน่าจะใช้ได้ดีที่สุดเนี่ยก็จะเป็นตำแหน่งในเรื่องของการออกตัวสุดท้ายในทีมนะครับแล้วก็สามารถที่จะวนกลับมาทำ damage เป้าเดียวได้ด้วยนะครับแต่ว่าความยากของ Ciri เนี่ยก็คือมันต้องทำ stat ค่อนข้างจะหลายตัวนะคือ crit rate crit dam speed attack นะครับก็ตรงนี้ก็ต้องมีความสำคัญแล้วก็ต้องอย่าลืมว่าอย่าเอาไปลงกับเกมที่ฝั่งศัตรูแบบทำให้เราติด slow ได้แล้วก็ทำให้ตัว ของ Ciri เองเนี่ยอาจจะทำ damage ได้น้อยลงด้วยอาจจะต้องระมัดระวังมากในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ระวังลีโอไว้ให้ดีนะครับ ลีโอเนี่ยก็คือพร้อมที่จะเล่นงาน Ciri ตลอดเวลาเลยนะครับก็รีวิวก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Ciri ธาตุลมนะครับก็คิดว่าถ้าเพื่อนๆที่มีเนี่ยสามารถจะเอาไปต่อยอด แล้วก็ใช้ตัวนี้ออกมาแล้วแบบเอ้ยได้ผลดียังไงเจ๋งยังไงใช้กับตัวไหนอะไรเงี้ยก็แนะนำผมมาได้ในคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เจอกันในวิดีโอหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย